โอ้ย นี่ครับ One Punch Man เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับผมนี่ต้องบอกเลยว่าวันนี้ครับเราจะมาลองเล่นครับ One Punch Man เซิร์ฟเวอร์จีนครับในแอป X7 Game ครับซึ่งก็เป็นเซิร์ฟเวอร์จีนย่อครับเหมือนกับตัวเซิร์ฟเวอร์ปัจจุบันตอนนี้เลยที่มีเจ้ายุงแดงเข้ามานะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาหาลงเซิร์ฟเวอร์ใหม่ครับเป็น Day 1นะหรือว่าเป็นวันแรกนะครับที่เราจะมาลองเล่นเซิร์ฟเวอร์จีนแบบใหม่ๆกันนะครับมาดูกันว่ามันจะ อัปเดตแบบของดีของเกลือกาชาแน่นหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวก็ไปลุยกันเลยนะแต่ว่านี่มันอยู่ในเซิร์ฟเวอร์706นะเดี๋ยวอาจจะต้องรอวันเสาร์ทีแล้วก็หาเซิร์ฟเวอร์ลงเป๊ะๆนะครับแต่ก่อนเริ่มกันครับเดี๋ยวผมจะพาไปลุยกันนะฮะว่าตัวของการดาวน์โหลดเนี่ยนะครับถ้าเพื่อนๆอยากเล่นเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยนะครับต้องทำยังไงอะไรยังไงบ้างนะท่านผู้ชมมาเดี๋ยวผมพาไปลุยกันเลยครับผม ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆนะฮะต้องมาตรงนี้เลยนะครับนี่นะฮะนี่นะครับคลิกลิงก์ใต้คลิปของผมนะครับแล้วก็ไปที่แอปนะครับนี่ X7 Game นะครับกดที่ดาวน์โหลด for Android นะครับถ้าใครเล่นในคอมนะหรือว่าใครใช้มือถือ Android หรือมือถือ iOS นะครับก็ดาวน์โหลดตามนี้เลยนะครับพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้ตัวไฟล์ APK นะพอได้ไฟล์ APK เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอามา install นะครับนี่ install ในตัวของแอปพลิเคชันหรือว่าโปรแกรมจำลองของเรานะครับซึ่งผมก็ใช้แอป BlueStacks นะครับก็เอามาลงในแอป BlueStacks ได้เลยนะครับมันก็จะเป็นขึ้นแบบนี้นี่มันจะเป็นขึ้นแอป X7 Game แบบนี้นะครับเราก็สามารถกดเข้าไปที่แอปได้เลยพอลง APK เสร็จปุ๊บนะฮะเข้ามาที่แอปนะฮะเราก็ต้องไปล็อกอินกันก่อนซึ่งล็อกอินเนี่ยนะครับก็กดที่ล็อกอินได้เลยครับแล้วก็กดตัวของ มันจะมีให้พิมพ์ตัวอีเมลนะครับเพื่อนๆก็พิมพ์ตัวอีเมลไปแล้วก็สามารถกดหา OTP ได้เลยนะครับมันก็จะส่งตัวของ OTP เนี่ยเข้าไปที่อีเมลนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรยากนะครับง่ายมากๆเลยนะครับเวลาล็อกอินตัวแอป X7 Game นะครับหลังจากล็อกอินเสร็จปุ๊บเนี่ยเรามาที่เกมครับแล้วก็ search คำว่า One Punch Man The Strongest นะครับก็จะขึ้นเป็นเกมแรกเกมเดียวเลยนะครับก็จะเป็น One Punch Man The Strongest Server จีนนั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะสามารถเล่นเกมได้แล้วนะครับแล้วก็กดนี่เลยส่วนตัวผมเนี่ยก็ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือOne Punch Man เมื่อกี้แหละนะครับที่เราได้เปิดไว้นะครับมาเดี๋ยวจะพาไปลุยกันต่อนะครับว่าล็อกอินในเกมเนี่ยล็อกอินยังไงบ้างนะครับล่ะเราก็เข้าเกมไปก่อนนะครับแล้วมันจะมีแบบนี่มีตัวของแอป X7 Game นะครับอยู่ด้านข้างๆด้วยนะครับเพื่อที่จะให้แบบว่าเราเนี่ยทำงานได้สะดวกสบายขึ้นนะครับสำหรับแอปตรงนี้ พอดาวน์โหลดเข้ามาสู่ในเกมเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็กดที่ Captcha Login นะครับนี่ไอ้ข้างล่างเนี่ยที่เขียน Captcha Login นะแล้วก็พิมพ์อีเมลของเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่ตัวนี้เลยนะครับพอพิมพ์อีเมลเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เรากดที่ตรง get ตรงนี้นะครับมันจะมีรหัสส่งไปที่อีเมลนะครับแล้วก็เอารหัสนั้นน่ะมากรอกเป็น password นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถล็อกอินได้แบบง่ายๆเลยนะสำหรับแอปตัวนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตกรอกก่อนสักครู่หนึ่งนะครับผม ตอนนี้เราก็กรอกเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ล็อกอินเข้าเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะเพื่อนๆ ถ้าเล่นอยากเล่นเซิร์ฟจีนเนี่ยนะครับโหลดแอป X7 เกมเนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ล็อกอินง่ายๆ แบบง่ายมากๆเลยนะครับ ง่ายกว่าแอปอื่นที่โหลดก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ก็ใช้อีเมลของเราเล่นได้เลยนะครับ มาล็อกอินเสร็จปุ๊บเอาตัวของ password ในอีเมลนะครับแล้วก็กดไป1ทีนะครับเพื่อที่จะล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับก็จะมีระบบ translator ด้วยนะครับ สามารถกดแปลภาษาได้อัตโนมัตินะครับ มันจะใช้ AI ในการแบบจับภาพพวกนี้แล้วก็แปลเดี๋ยวลองกดแปลดูก่อน อันนี้เป็นภาษาจีนนะครับ นี่โอ้โห เหมือนนี่เลยนะเนี่ยก็แปลได้นะครับ ก็จะจริงๆสามารถเซตเป็นแปลภาษาไทยได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโอ้โหแปลหมดเลยนะครับเป็นระบบแปลมาลุยเลยนะครับ เราไปเซิร์ฟเวอร์706ของเรานะครับ ในเซิร์ฟเวอร์นี้ แต่เดี๋ยวอาจจะต้องหาเซิร์ฟเวอร์ใหม่ลงอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีว่าวันเสาร์เนี่ยมันมีเซิร์ฟเวอร์อะไรเปิดใหม่บ้าง มาดูกันว่าในเกมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ จะเกลือไหมนะ ผมก็เล่นไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่า One Punch Man เซิร์ฟเวอร์จีนสายฟรีวันที่1นะครับ มาดูตรงนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง ไป ปั๊บเดี๋ยวไปดูก่อนดิ สุ่มกาชาก่อนเลย ผมเล่นมาในสักพักแล้วผมเล่นสักพักแล้ว มันน่าจะมีแบบกาชาสุ่มอะไรมี 28 ใบนะ ตอนนี้เป็นตู้ rate ซอมบี้แมนนะครับ ซึ่งถ้าเราไปตู้ปกติก็ โอ้โห มียุงแดงด้วยทุกคน ตู้ปกติของเซิร์ฟเวอร์จีนตอนนี้มียุงแดงด้วย มีโกเคสึด้วย ไม่ต้องใช้ตั๋วม่วงก็สามารถสุ่มตัวพวกนี้ได้นะครับเฮลไฟเฟรม ด้านล่างก็โอ้โหโกลิบาส SR แหม่เบิ่มเบิ่มผมว่าสุ่มตู้ล่างดีกว่าวะไม่ได้อยากจะใช้การันตีซอมบี้แมนขนาดนั้นนะครับ ไป มา 28 ใบ มาจังหวะนี้ครับ เซิร์ฟเวอร์จีนรับน้องไหม รับน้อง รับกูเลย เอ้า สีทองมา เฮ้ย เดี๋ยวขอก็ลองกดแปลก่อนดิ สีทองคืออะไรวะ สีทองจังหวะนี้แปลว่าอะไรวะฟืบแปล The is testing the performance of my combat AI เฮ้ย มันคือการต่อสู้ น่าจะ AI นี่น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกแบบหุ่นยนต์หรือเปล่าวะ อ่ะลองกดดูดิตัวอะไรวะ มาจังหวะนี้
組織によって作られた騎士。我が名はG4。
โอ้โห rate แม่งโคตร god rate แม่งดีมาก เฮ้ย G4 เลยเหรอ G4 SR เพื่อนๆบ้าไปแล้ว rate โคตรดี เฮ้ย เซิร์ฟมัน rate ดีจังวะ 10 ใบแรกของทองออกคือเลยวะเนี่ย อ่ะ ดอกนี้เปิดต่อไปครับ เอ้า สีทองมาอีกแล้ว เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยแม่งแบบให้กูเยอะจัดอะไรวะเนี่ย not only physical function events limb has been elevated คืออะไรวะ น่าจะเป็นแบบ คือมันไม่ใช่เป็นคำบอกว่ามันไม่ได้แบบว่า คือมันไม่ได้มีแบบฟังก์ชันกายภาพอย่างเดียวนะ มันจะมีอื่นอีก มันหุ่นยนต์อีกหรือเปล่าเนี่ย กูเมทัลไนปะวะ หุ่นยนต์ไหมเนี่ย เอ้าอ๋อ
消えてなくなれ。
ลืมไป โจเซ่ SSR
これならあの男を確実に殺せる。
เฮ้ย ตัวแรออกเยอะจัดนะผู้ชม โอ้โห บ้าไปแล้วครับ โจเซ่ครับ โจเซ่ SSR ครับหายากมาก เฮ้ย แต่มันให้2ตัวสีทองติดเลยว่ะ เซิร์ฟเวอร์จีนนะ เฮ้ย เซิร์ฟมัน rate ดีมาก เดี๋ยวอีก10ใบหมดแล้ว ตรงนี้อาจจะต้องไปฟาร์ม เพิ่มป่ะ น่าจะมีกิจกรรมป่ะ ผมขอดูกันมีกิจกรรม กิจกรรมแบบหลังจากสุ่มแล้วมันรับของแบบรับโตแดงเพิ่มอะไรแบบนี้นะครับ เราจะได้ แบบไปดูกันว่า เฮ้ย กิจกรรมมันมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายครับ คือเซิร์ฟเวอร์จีนนะแล้วตอนนี้ก็แบบคนใหม่ๆนี่มีเยอะมากเลยนะครับไอ้กิจกรรมตรงนี้นี่หว่าผมขอลองดูกิจกรรมก่อน อ๋อมีนะครับ เราเปิดได้อีก10ใบนะครับโอเคเดี๋ยวลองเปิดอีก10ใบนะท่านผู้ชม เปิดอีก10ใบไป นะครับจังหวะนี้มาดูกันเลยว่า ดวงจะโกงทองติด3รอบหรือเปล่าไป จังหวะนี้ทองติด3รอบหรือเปล่าพึบพึบมุด มุดโอ้ม่วงแล้วนะท่านผู้ชมโอเค อ่ะ
歯向かった者は必ず消すのが
โอ้โหกอริลลาไซบอกอ่ะบึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคนะครับก็โกงความตายไป2ตัวนะครับโอ้โห ได้ตัวโหดมาด้วยประเด็นอะปีศาจคู่เลยนะเว้ย คือตัวปีศาจคู่เลยอะคือได้มา2ตัวแบบนี้นี่เราน่าจะ เดือดเดือดนะ
身体機能の向上だけ。
โอ้โหเราน่าจะเดือดเดือดนะเจอปีศาจ2 ตัวแบบนี้
これは我の戦闘AI の性能テストでもある。
อ่ะอัพไปนะครับจังหวะนี้โอเคน่าเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับตอนนี้โอ้โหคนก็ค่อนข้างที่จะเล่นมาโคตรเยอะเลยนะครับอันนี้มีคนมีชื่อว่าฮาชิด้วยนะครับ ต้องหาเซิร์ฟเวอร์ลงแล้วว่า rate โคตรดีเลยวะอ่ะ ไปครับเดี๋ยวไปลองดูใน arena ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาทีมที่เราเพิ่งได้มาเนี่ยลองไปตีนะครับโอ้โหโจเซ่กับ G4 ครับบ้าไปแล้ว ดวงดีจัดท่านผู้ชมของแท้กับ rate มันดวงดีจัดถ้าใครสนใจอยากโหลดก็เดี๋ยวที่ผมสอนโหลดไปแล้วนะเพื่อนๆลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ผมสอนไปแล้วนะคิดว่าน่าจะค่อนข้างจะละเอียดพอสมควรให้ทุกคนทำตามได้นะครับในการที่
消えてなくなれ。
เราสอนก็วาง APK เสร็จแล้วปองกิงกี่ใส่หน้าโอ้โหโคตรจะโกงโอ้โห rate โกงมาก นะครับบองกิใส่หน้านะครับจังหวะนี้ อ่ะก็ลองไปทำตามกันดูนะครับใครดาวน์โหลดก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยผมแปะลิงก์มาให้ แล้วก็ปาดจังหวะนี้ปั๊บมาโอ้โหเซิร์ฟเวอร์จีนดวงโคตรดีแล้วแบบโอ้โหฟังก์ชันดีมาก
消えてなくなれ。
ฟังก์ชันแบบ แต่ละอย่างนี่ค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะเพราะว่ามันก็ช่วยในการที่แบบทำให้เราเล่นเกมได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะฮะว่า เซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยผมไปลองดูวิธีการเติมเงินมาแล้ว ถ้าเล่นเซิร์ฟเวอร์จีนผ่าน X7 เกมเนี่ยมันจะแบบมีแบบเติมเงินเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีแบบระบบ True Wallet ด้วยครับ คือแบบเติมเงินง่ายมากครับ คือปกติแล้วเนี่ย เราสามารถเลือกได้เลยครับ ว่าเราเติมเงินประเทศไหนใช่ไหมแล้วพอเราเลือกเสร็จปุ๊บเราเลือกไทยแลนด์นะครับเลือกไทยแลนด์เสร็จปุ๊บดูครับเงินกี่บาทกี่หยวน สมมติเงิน 4.2 หยวนดูไทยแลนด์นี่มีจ่ายแบบ ธนาคารด้วยนะครับ ธนาคารก็เลือกได้เนี่ย ธนาคารกรุงเทพธนาคารกสิกรอะไรเงี้ยโอ้โห 21.7 บาท อุ้ยราคาถูกฮะท่านผู้ชมราคาค่อนข้างถูกฮะ อุ้ยราคาถูก 30 ราคาถูกกว่า 30% ครับ ปกติแล้ว 6 หยวนเนี่ยมันประมาณ30 บาท 31 บาทครับ แต่อันเนี้ย 21 บาทครับ โอ้โหราคาถูกกว่าเยอะครับ โอ้โหบ้าไปแล้วโคตรถูก แล้วก็ True Money Partner นะครับ อันนี้ก็คือ เราสามารถใช้ True Wallet นะครับ True Money เนี่ยในการแบบ ในการหักเงินได้นะครับ โอ้โหดีมากครับระบบตรงนี้ โอเคครับ โอ้โหระบบเติมเงินถูกมากครับ เดี๋ยวไปดูแพ็ค648 648 หยวนเนี่ย ปกติมันประมาณ 3,500 บาทนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าถ้าเราซื้อผ่านแอป X7 Game เนี่ยนะครับ ตัวของราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ อยากรู้เลย <laughs> อยากรู้เลย อ่ะ เอาซื้อนะครับ เดี๋ยวลองเช็คที่มันล้าน เดี๋ยวรอระบบสักครู่หนึ่งนะครับ จังหวะนี้ โอ้โห แล้วผมเช็คราคาแพ็คใหญ่มาเรียบร้อยแล้วครับ แพ็คใหญ่เนี่ย 648 หยวนเนี่ย ปกติที่เซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ย 3,500 นะ แต่ว่าที่เนี่ย 2,200 กว่าบาท <laughs> โอ้โห 2,200 กว่าบาทนะผู้ชมถูกมากครับ โอ้โห แอป X7 Game นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ฮะ มารีวิวในเซิร์ฟเวอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะหาเซิร์ฟเวอร์ลงแล้วก็ตามกันมานะครับ ผมก็จะเล่นเซิร์ฟเวอร์ 706 ไปพลางๆก่อนนะครับเลยเดี๋ยวหาเซิร์ฟเวอร์ลงที่มันแบบสักวันเสาร์แบบเปิดวันแรกแล้วก็มาลงเซิร์ฟเวอร์กันนะครับสำหรับตัวแอปตรงนี้นะครับ ใครที่อยากเล่นตามก็ดาวน์โหลดตามก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็ทำตามผมได้เลย รับรองว่าเล่นได้แน่นอนนะครับ ใช้แค่อีเมลก็ล็อกอินได้แล้ว ไม่ต้องใช้เลขอะไรทั้งนั้นนะครับ บริการก็ค่อนข้างที่จะเป็นประโยชน์พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็สะดวกมากๆเลยนะครับ โอเคก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวนะครับเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะครับในแอป X7 Game ครับ อย่าลืมดาวน์โหลดกันมาเล่นเยอะๆนะครับ แล้วผมจะหาเซิร์ฟเวอร์ลงกันอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไป เล่นลงเซิร์ฟเวอร์ไหนกันดีนะครับ ก็โหลดเกมทิ้งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ